สวัสดีค่ะ อุปกรณ์วันนี้ของเราก็จะมีกล่องโฟมแล้วก็ถ้วยปลูกนะคะ ก็จะมีถุงขยะสีดำค่ะ ถุงขยะ ที่ใช้วันนี้จะเป็นขนาด สามสิบคูณสี่สิบ วันนี้เราใช้ห้าใบนะคะ อันนี้อันเก่าที่เหลือ เราก็เอามาตัดนะคะ ตัดตรงตูด แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็กางออก แล้วก็ตัดด้านข้างแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็เอาถุงใส่ กล่องโฟม มีเศษอะไรเราก็เทออกก่อนนะคะ กล่องโฟมนี้เราใช้สามครั้งแล้วนะคะ มันยาวไปค่ะ ไปตัดทิ้ง อืม ปูลงไป จะปูลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมัดด้านข้างแบบนี้ จากนั้นเราก็มัดฝั่งนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาน้ำใส่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเอาน้ำมาใส่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ถ้วยปลูกนะคะ ถ้วยปลูกเราก็ซื้อมา จาก Lazada หรือ Shopee นะคะ เราใช้ถ้วยปลูกแบบราคาถูกนะคะ เราไม่ได้ใช้บ่อย ก็ตัดแยกออกมานะคะ มีตัวอะไรมาไข่ใส่แล้วนี่ ถ้วยปลูกนะคะ ตัวนี้มันจะคมนะคะ ตัดออกนะคะ จากนั้นเราก็บีบตรงนี้นะคะ แบบนี้ เป็นอันใช้ได้นะคะ เราก็จะดึงมาหนึ่งอันนะคะ เราก็จะมาดึงผักนะคะ เอาผักออก ด้วยความระวังนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เราจำได้ว่าตัวนี้จะเป็น กรีนโอ๊กนะคะ ก็จะตัด แยกออกมาแบบนี้นะคะ กรีนโอ๊ก เราจะใส่ลงไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ รากมันจะโดนกระทบกระเทือนนะคะ เราต้องใส่เข้าไปแบบ เอาใบเข้าไปทางนี้นะคะ จากนั้นเราก็บีบนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็พยายามให้รากมันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปลงในนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ขอบมันคมนะคะ ระวังกันด้วย ถ้ามีตังเราก็ซื้อแบบอย่างดีมาเลยนะคะ ถ้าเราใช้บ่อยๆ อันนี้ก็ซื้อมาแบบถูกนะคะ นี้วิธีก็บีบ จะสอดเข้าไป ใบต้องเอาให้หมดนะคะ ค่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ก็จะลงไปในรูที่เจาะไว้นะคะ นี่คือผักไฮโดรค่ะ ส่วนปุ๋ย เอ บี ที่ผสมก็คือ หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ค่อยมาดูผลงานอีก สี่สิบห้า วันค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คำม่วนก็ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ